เครื่องนี้จบไปที่แสนหกครับ กับ Thermaltake Core P หก สีที่ค่อนข้างหายากนิดนึงเป็นสีฟ้าแบบอ่อนๆ แบบนี้นะครับ CPU ท็อปแน่นอนครับ ไอ เก้า ครับ สิบสอง เก้าร้อย เค ครับ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread กล่อง waffle แบบนี้ ROG Strix แซด หกเก้าศูนย์ F Gaming Wi-Fi ครับ ใส่เข้าไปแล้วตัว RGB ตัวนี้เต็มข้อทั้งหมด RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ ครับ จาก Lexar ครับ bus สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ Dual Channel ฮะการ์ดจอเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti จาก Galax ตัว เอส จี ครับ One Click Booster มีพัดลม หนึ่ง ตัว ระบายความร้อนเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ชุดน้ำเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken แซด เจ็ดสิบสาม ตัว RGB ตัวที่ท็อปที่สุดแพงที่สุดจาก เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ครับ มีไฟ RGB ตรงพัดลมด้วยนะครับ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ครับ Thermaltake ที อาร์ ทู S Series Storage ครับ ดับเบิลยู ดี Black หนึ่ง เท สอง ตัว Read Speed สามพันหกร้อย เมกครับ พัดลม สี่ ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จาก Cooler Master ตัว Second Flow ครับ สี่ ตัวข้างหน้า แล้วก็พัดลม Tsunami สาม ตัว ดังนั้นเครื่องนี้จะ System เป็นพัดลม System ทั้งหมด เจ็ด ตัว พัดลมหม้อน้ำอีก สาม ตัว รวมเป็น สิบ